ปิดท้ายด้วยเสียงของบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราด ไปพบกับท่านกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ในวันนี้พ่อขอเริ่มจากหลักธรรมทางศาสนา เพื่อนำสู่ประเด็นที่จะพูดคุยกันในวันนี้ หลักธรรมทางศาสนา มาจากข่าวดีของพระเยซูเจ้า ที่บันทึกโดยท่านนักบุญยอห์น ในบทที่สิบห้า ข้อสองและข้อห้า ซึ่งในบทนี้พระเยซูเจ้าได้ตรัสว่า เราเป็นเถาองุ่น ท่านทั้งหลายเป็นกิ่งก้าน กิ่งองุ่นเกิดผลด้วยตนเองไม่ได้ ถ้าไม่ติดอยู่กับเถาองุ่นฉันใด ท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้ ถ้าไม่ดำรงอยู่ในเราฉันนั้น นี่คือคำตรัสของพระเยซูเจ้าเป็นอุปมาหรือเชิงเปรียบเทียบให้เห็นภาพของความสัมพันธ์ ระหว่างเรามนุษย์ที่จะต้องผูกติดอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า อุปมาของพระเยซูเจ้าในบทนี้ สอนอะไรเรา สอนเราว่า เรามนุษย์เปรียบเสมือนกับ กิ่งก้านของต้นไม้ พ่อเชื่อแน่ว่าเราเป็นกิ่งก้านของต้นไม้ต้นเดียวกัน มีรากเดียวกัน ก็คือต้นไม้แห่งความดี รากของเราก็คือศาสนา เพราะว่าหากตรงกันข้ามจากนี้ เราคงมีแต่ความแตกแยก ทะเลาะเบาะแว้ง วุ่นวาย และความเลวร้ายต่างๆนานามากมายในสังคมของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องคิดพิจารณาชีวิตของเราแต่ละคนว่าเรา ติดอยู่กับต้นอะไร รากของชีวิตคืออะไร และสามารถ พิสูจน์ทราบได้จากผล แห่งการดำเนินชีวิตของเรา ไม่มีใครตอบแทนเราได้ นอกจาก คำตอบนี้เราจะต้องตอบกับตัวเองเท่านั้นเพราะเราทราบดีว่า รากของเรา คืออะไร และเราติดอยู่กับต้นอะไร และจากคำอุปมาของพระเยซูเจ้านี้เอง นักบุญเปาโล นำมาขยายความโดยเปรียบเทียบกับร่างกาย ซึ่งอยู่ในบทจดหมายของท่านที่เขียนถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง บทที่สิบสองข้อสิบสองเป็นต้นไป โดยนักบุญเปาโลกล่าวว่า แม้ร่างกายเป็นร่างกายเดียว แต่ก็มีอวัยวะหลายส่วน อวัยวะต่างๆเหล่านี้จะมีหลายส่วนก็ร่วมเป็นร่างกายเดียวกัน พระเจ้าทรงจัด อวัยวะต่างๆในร่างกาย ให้อยู่ในที่ที่ทรงพระประสงค์ มีอวัยวะหลายส่วนแต่มีร่างกายเดียว ดวงตา จะพูดกับมือ ไม่ได้ว่าเราไม่ต้องการเจ้า และศีรษะ ก็จะพูดกับเท้าไม่ได้ว่าเราไม่ต้องการเจ้า นี่แหละครับคือบทจดหมายของท่านบุญเปาโล ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ จากหลักธรรมทางศาสนาสองส่วนที่พ่อนำเสนอ นำไปสู่ประเด็นในวันนี้ สังคม พหุวัฒนธรรม สังคมพหุวัฒนธรรมก็คือความหลากหลายทางวัฒนธรรมในสังคมของเรานั่นเอง พระสันตะปาปาฟรังซิสเคยตรัสไว้ว่า สังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเป็นความงดงามที่เราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและกัน บนพื้นฐานของความเข้าใจที่ถูกต้องถ่องแท้ อันจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้า ของวัฒนธรรม มันเป็นความงดงามครับในความหลากหลายของวัฒนธรรมเป็นต้นทางแถบเอเชียของเรา ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า หนึ่ง แล้วเราจะปฏิบัติตนอย่างไรล่ะ ในความหลากหลายทางวัฒนธรรมเหล่านี้ เช่นเดียวกันหลักธรรมทางศาสนาโดยท่านนบุญเปาโลได้ให้ข้อคิดว่า หนึ่ง อวัยวะที่อ่อนแอของร่างกายกลับต้องเป็นอวัยวะที่จำเป็นมากกว่า คือเราต้องสนใจใส่ใจส่วนของร่างกาย ก็คือคน ที่เปราะบาง อ่อนแอ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เช่น เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้เจ็บป่วย ผู้ทุพพลภาพ มีอยู่ใกล้ตัวเรามากมาย ในสังคมของเรามีมากมาย บุคคลเหล่านี้เราต้องปกป้องดูแลอย่างดีเป็นพิเศษ เพราะถือว่าเขาเป็นอวัยวะ ที่อ่อนแอของร่างกาย ต้องดูแลเป็นพิเศษ สอง อวัยวะส่วนที่เราคิดว่าไม่มีเกียรติในร่างกาย แต่เรากลับต้องทนุถนอมด้วยความเคารพ นั่นคือเราต้องเห็นและให้ความสำคัญกับคนที่ด้อยค่า คนที่สังคมผลักไส ให้เขาไปอยู่ณชายขอบของสังคม นั่นคือสังคมรังเกียจ เช่นใครบ้าง คนยากจน คนที่ถูกทอดทิ้ง คนไร้บ้าน แม้เขาจะด้อยค่าแต่อย่าลืมว่า เขาเหล่านั้นไม่ไร้ค่า เขาเป็นมนุษย์เหมือนกันกับเราครบร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นอวัยวะ ในร่างกายของเรา ที่ไม่มีเกียรติ แต่เราต้องทนุถนอมเขา สาม นักบุญเปาโลให้ข้อคิดไว้อย่างไร อวัยวะที่น่าอับอายของเรากลับได้รับการตกแต่งให้งดงามมากกว่าส่วนอื่น อวัยวะที่น่าอับอายของเราคือใคร ก็คือ คนที่ขาดการศึกษา เราอย่าไปดูถูกชาวบ้าน ตาสีตาสา คนในชนบทโง่จนเจ็บ เป็นวงจรอุบาทที่เราได้ยัดเยียดข้อหาให้กับเขา เพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกเขาแต่จงให้กำลังใจ ให้คำแนะนำ ให้คำชี้แนะที่ดีด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยใจปรารถนาดี หรือกลุ่มบุคคลที่มีคุณภาพชีวิตต่ำ กินไม่อิ่มนุ่งไม่อุ่นอยู่อย่างซอมซ่อ ต้องช่วยเหลือพวกเขา นี่แหละ นักบุญเปาโลจึงเน้นว่าต้องได้รับการตกแต่งให้งดงามมากขึ้น เป็นคำแนะนำที่ มีประโยชน์มากสำหรับ การปฏิบัติ ตนของเรา ในความหลากหลายทางวัฒนธรรมในความหลากหลายของชีวิต ของพี่น้องมวลมนุษยชาติของเรา ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ภาพรวมของร่างกายทั้งหมดดูดี ไม่มีส่วนใดพิกลพิการง่อยเปลี้ยเสียขา ทุกๆส่วนมีประสิทธิภาพในการใช้งาน ของอวัยวะทุกๆส่วน อวัยวะต่างๆในแต่ละส่วนจะต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน นักบุญเปาโลได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าอวัยวะหนึ่งเป็นทุกข์ อวัยวะอื่นๆทุกส่วนก็ร่วมเป็นทุกข์ด้วย จริงไหมครับ หากว่า นิ้วของเราถูกมีดบาด มีแผลแล้วก็เจ็บส่วนอื่นๆก็เจ็บไปด้วย ถ้าอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติ อวัยวะอื่นๆทุกส่วนก็ร่วมยินดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกันในร่างเดียวกัน เป็นอวัยวะต่างๆที่หลากหลาย สอง คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ เพื่อให้เกิดความสามัคคีในความหลากหลายต่างๆในความแตกต่างมากมายเหล่านี้ มีคำตอบสามประการสำคัญที่เราแต่ละคนต้องตระหนักรู้ คือ หนึ่ง ความสำคัญของกันและกัน ต้องพึ่งกันและกันครับในสังคม มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอยู่คนเดียวไม่ได้ เราต้องพึ่งพิงอิงกัน ขาดกันและกันไม่ได้ พึ่งพาอาศัยกัน เพราะวันหนึ่งเศรษฐีอาจขาดไฟ ก็ต้องไปขอไม้ขีดไฟ จากคนยากจนก็ได้ หนู อาจได้ช่วยราชสีห์ เมื่อโอกาสที่ราชสีห์ลำบาก เหมือนกับนิทานอีสปที่เราเคยได้ฟังกันมา นี่คือข้อที่หนึ่ง ให้ความสำคัญต่อกันและกัน พึ่งพากันและกัน ประการที่สอง ตระหนักรู้ถึงความกลมเกลียวกัน อย่าปีนเกลียวกัน เพราะต่างคนต่างก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง มีบทบาท มีหน้าที่ของตนเอง ต้องเคารพกัน อย่างที่เขาเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้เขาเป็น และที่สำคัญอย่าเลย อย่ากลมกลืนกัน เพราะเราจะกลืนเขาให้มาเป็นพวกเรา หากเราคิดว่าเขาไม่ใช่พวกเรา ก็แสดงว่าจะมีพวกเขาจะมีพวกเรา และที่สุดอะไรจะเกิดขึ้นครับ เอาชนะกัน แตกแยกกัน ตระหนักรู้ประการที่สาม ประสานสอดคล้องกันในทุกๆส่วน หรือคำว่า harmony ประสานสอดคล้อง บางคนเป็นกลอง บางคนเป็นกีตาร์ บางคนเป็นคีย์บอร์ด บางคนเป็นโซพราโน บางคนเป็นแซกโซโฟน และอื่นๆอีกมากมายในชนิดของดนตรี เครื่องดนตรีหลากหลาย หากเครื่องดนตรีเหล่านั้นเอามารวมกัน จะกลายเป็นวงดนตรีวงใหญ่ ที่เสียงประสานสอดคล้องกัน กลายเป็นบทเพลงที่ไพเราะ นั่นนี่คือการตระหนักรู้ทั้งสามประการครับพี่น้อง สุดท้าย ความเป็นหนึ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นจะนำมาซึ่งความเข้มแข็ง อันนี้ชัดเจน เราทราบดีถึงหลักการนี้ ดังที่พระเยซูเจ้าได้ตรัสไว้ในข่าวดีที่ถูกบันทึกโดยนบุญมัทธิว บทที่สิบสอง ข้อยี่สิบห้า ที่พระเยซูเจ้าตรัสว่า อาณาจักรใดแตกแยกกันเอง ย่อมพินาศ เมืองใดหรือครอบครัวใด แตกแยกกันเอง ย่อมจะตั้งอยู่ไม่ได้ ชัดเจนครับพี่น้อง ความเป็นหนึ่งเดียวกันเท่านั้น ที่จะนำมาซึ่งความเข้มแข็ง ขอให้ศรัทธาชนทุกท่านที่รับฟังอยู่ในขณะนี้ ตระหนักและตื่นรู้เพื่อสังคมของเราจะได้มีความสามัคคี เกิดความเข้มแข็ง และนำมาซึ่งความสุขสงบตลอดไปเทอญ ทั้งส่วนตัวสังคมของเรา เราจะพบกับความสุข ความสบายใจ และความชื่นชมยินดีอยู่เสมอในชีวิตของเราในทุกๆระดับของชีวิต ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานพรแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอเทอญ